องุ่นก็เหลือแค่นี้ เดี๋ยวค่ะ อุ้มจะอัปเดตนี่เลยเพื่อน ต้นกีวี ต้นนี้นะคะ เหมือนมันจะตาย อุ้ยมันก็เหมือนจะตายจริงๆ Meine Kiwi.
Was ist das?
Hä?
Nur das?
Ja.
So leer. Okay.
Katze komm มีมานี่ลูก มานี่ก่อน มานี่ จุงครับ สวัสดีครับเพื่อนพบกับอุ้มอีกแล้วนะคะ กับคแมดอย Channel คแมสเรนสเอจ้าเพื่อนวันนี้นะคะ อุ้มยังอยู่ที่บ้านนอกของอุ้มเนาะที่ประเทศเซอร์เบียจ้ะ อย่างที่อุ้มบอกไปนะเพื่อนๆว่า ต้นองุ่นของอุ้มนะ อุ้มเผลอแป๊บเดียวนะคะ กลับมาจากซื้อของคุณสาตัดซะเรียบเลยนะคะ รอดชีวิตแค่ตัวนี้กับอีก กอหนึ่งเพื่อนๆ นอกนั้นนางจัดการเรียบเลยค่ะ <laughs> ต้องช่วยนางเก็บเศษไม้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ เพื่อที่ว่า มันจะได้แห้งทันนะคะ ปีหน้าเวลาเรามาก็จะได้มี เศษไม้นะคะเพื่อนๆหรือไม้เนาะฟืนไว้ก่อฟืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวค่ะ อุ้มจะอัปเดตนี่เลยเพื่อน ต้นกีวี ต้นกีวีของอุ้มเมื่อตอนซัมเมอร์นะคะ เหลือแต่กอจ้ะเพื่อนๆมันเดสมอเร่ค่ะ มันตายเนาะ มันไม่มีคนดูแลแล้วก็ มันคงจะน้อยใจไม่มีคนอยู่บ้านจ้ะเพื่อนๆก็ตายตายหมดเลยบลูเบอร์รี่ก็ตายนะ ตรงเนี้ยที่ปลูกอ่ะ 4-5 ต้นอ่ะ ที่ว่าคลิปจากซัมเมอร์เพื่อนๆไม่เหลือเลยสักต้นเนาะเหลือแค่ต้นองุ่นตรงนี้ ต้นใหญ่ข้างหน้าบ้านสามีก็ตัดหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอะไรที่นางไม่ชอบปลูกนะคะ แต่นางชอบทำลายค่ะ <laughs> ไม่รู้สามีเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ ค่ะเดี๋ยวอุ้มไปเก็บฟืนแล้วค่ะเพื่อนไปค่ะเดี๋ยวจะมืดแล้วเนาะไปค่ะไป
Du nochmal, genau, und dann tust du. Aber wichtig wäre es mir, dass man das kleine Holz im Schubkarren und nach hinten in den Schuppen reinschmeißt.
Okay, mach ich so viel ich kann, okay?
Kann ich alles machen.
Du bist so wie meine Vater.
Ja, hast du das schon gemacht? Aber was soll ich jetzt machen?
Gut.
Gut. Sag dein Papa, ich bin so da.
Vielleicht sowas, wenn man auf der Erde reinsetzen, vielleicht kommen die nächstes Jahr wieder, oder?
Nee, sowas kommt nicht nächstes Jahr.
Wirklich?
Nee, nee, nee. Wieder und?
Und
Aber dann hast
Wo willst du die haben, Honey?
Den
Die da.
In Schuppen hinten zum Trocknen.
Einfach so. Okay.
Im Schuppen, weißt du, das ist leicht, das kann man in Schuppen tun. Und die größeren hier, wo ich nachher schneide, die tun wir in die Garage zum Trocknen. In der Garage ist nicht so viel Platz. So, das reicht ja.
นอกนั้นสาตัดทิ้งหมดเลย เนี่ย อะไรคะเนี่ย กำไหม
Nicht, dass es wieder rüber weg.
Ist nicht, der hat nicht wieso, ich mache das kommt, so Papa bringt es. Nachher kriegen wir.
Das Holz, was man da hat, da rüber, das war alles im Zaun. Also wenn irgendjemand was.
Es fliegt mir aber an die Füße.
นี่ องุ่นก็เหลือแค่นี้ ช่างทำลายเหลือเกิน
Wo sind Schafe?
Hörst du das nicht? Babyschaf.
Ah, jetzt höre ich.
Ich glaube, die haben sogar keine Welpen.
Welpen. <laughs> Das heißt Kitze.
Kitze.
Welpen heißen Kitze.
Kitze.
Und bei Kuh heißt Kalb. Kleine.
Welpen ist doch Welpen.
Welpen ist Hund.
Ja, die kleine Babychen vom Hund.
Vom Hund, ja.
Ja.
So.
ไปจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ ขยะของบ้านเก่าที่ว่าเรายังไม่ได้ไปทิ้งเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยไว้ทิ้งรอบเดียวเลย ทางนู้นหรือทางนี้วะ เห็นไม่ขึ้น หอย หอยเน่า ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ งะ ที่เพื่อนๆเห็นต้นนี้นะคะ เหมือนมันจะตาย อุ้ย มันก็เหมือนจะตายจริงๆ มันเป็นต้นพรุนนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันแก่แล้วเนาะ ต้นมันแก่มากเลย มันก็เลยแบบว่า มัน ออกลูกก็ไม่สวยอ่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ตัดหรอก เพราะว่าเอาไว้เอาร่มมันเนาะ อะไรจะเปราะขนาดนี้ น่าดู งง ไปจ้ะ นู่นกัน ทาดานี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นสวนหลังบ้านของอุ้มเองก็ของอุ้มของสาเนาะ ยาวไปถึงนู่นเลยเพื่อนๆถึงเล้าเป็ดเล้าห่าน น่าจะเป็นเล้าเป็ดเล้าห่านนี่แหละเพื่อนๆของอีกเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปเดินเลาะเผื่อว่าเป็ด <laughs> ห่านออกมาหากิน อีกอย่างสวนตรงนี้นะเพื่อน ก็ที่เราวางแผนกันไว้ เราก็จะปลูกต้นลูกพรุนอะไรประมาณเนี้ยแอปเปิลลูกเชอรี่ ลูกเฟอร์ซี่ลูกท้ออะไรประมาณนี้เพื่อนสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะทำเป็นสวนของเราสวนเล็กๆไปเนาะเพื่อนๆ ส่วนฝั่งนู้นก็จะทำเป็นน้ำพุ เดี๋ยวไปจ้ะเดี๋ยวอุ้มพาทุกคนไปเลาะไปดูพื้นที่เนาะว่า พอจะทำอะไรได้บ้างโอเคไปเลยจ้ะ ไปจ้า หลุมตรงนี้ก็ที่เขาขุด ต้นไม้ทิ้งเนาะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าเราจะได้ปลูกต้นมันจะได้ขึ้นสวยงามเนาะ เอ้ยหอย หนาวหอยก็ตายหมด ดูหอยหอยหอย เนี่ย หอยนี่หนาวหอยตายหมดเลย โอ้ย Dobar dan.
Dobar dan.
Dobar dan.
Gledam šta se radi.
Ida.
<laughs> Pa dobro je. Dobro je. Mhm. Ima kjer pa ih podaj. Mhm. Da.
เฮ้ยให้กลับบ้าน ก็จะเป็นอย่างนี้